โอ้โหพี่น้องดูฝูงลูกปลาแรดนะ ตัวกำลังงามๆเลยเนี่ย น้าเล็กโยนเศษอาหารให้ ดูเข้ามาเพียบเลย ลูกชิ้น ลูกชิ้นมันชิ้นใหญ่มันก็เลย ต้องตอดเอาฮะทีละนิดทีละหน่อย ข้างล่างก็จะมีพวกเมล็ดข้าวนะ ข้าวสวยที่เรากินไม่หมดนะอยู่ข้างล่าง นี่แหละ อาหารในครัวเรือนเราก็ กินไม่หมดก็มาแบ่งปันนะโอ้โหเยอะเลยเยอะเลยเนี่ย นี่ โอ้ ใครบอกว่ามีปลาชะโดแล้ว ปลาอื่นขยายพันธุ์ไม่ได้นี่ดูฮะมาดูได้เลย ปลาแรดเนี่ยเยอะจริงๆ ขยายพันธุ์ได้เยอะ นะ เนี่ยปลาธรรมชาติฮะ ถ้าอยู่ที่นี่ก็ไม่ค่อยมีใคร มาแบบว่า ตกเอาไปกินอะไรนักหนา นะอาจจะมีบ้างฮะ แต่ว่าก็น้อย อือหือเยอะจริงๆฮะเยอะจริง ตัวกำลังเท่าประมาณฝ่ามือนี่ นี่แหละ ปลาแรดในธรรมชาติฮะ ดูนะ กำลัง กินลูกชิ้น เนี่ยน้าเล็กก็ลืมลืมไปนะ ลืมบี้ให้นะ ถ้าบี้ให้ก็จะกินง่ายกว่านี้ เนี่ยโอ้โห น่ารักเลยฮะเนี่ย เนี่ยความสุขของเราฮะอยู่กับธรรมชาติก็อย่างนี้แหละ อันนี้เป็นคลองธรรมชาติเป็นปลาธรรมชาตินะฮะ <coughs> มันก็อยู่มาหลายปีแล้วก็น่าจะมีลูกออกลูกออกหลานแบบเยอะมากๆปลาชะโดก็เยอะ ปลาตะเพียนก็เยอะ นะ ดูฮะโอ้ เห็นแล้วมีความสุขเลยฮะ ดูเพลินเลย เนี่ยก็ถือว่าเป็นปลาที่น่าเลี้ยงเขาบอกว่าเป็นปลารับแขก เพราะว่าพวกนี้เขาจะลอยเหนือน้ำโชว์ความสวยงามตลอด นะ คล้ายๆพวก ปลาทับทิมนะ ดู อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะแล้วก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ